สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยบ้านแสนสุข ในระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนวัดหนองบัว โดยคุณครูขวัญนภากันค่ะ ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงประกอบหน่วยบ้านแสนสุขในเพลงบ้านฉันไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
เนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนกันในหน่วยบ้านแสนสุข เราจะเรียนเกี่ยวกับประเภทของบ้าน ประโยชน์ของบ้าน ห้องต่างๆในบ้าน การดูแลรักษาบ้าน และบ้านของสัตว์ต่างๆ ความหมายของบ้าน บ้านคือที่อยู่อาศัยที่ให้ความอบอุ่นใจ แก่ผู้อยู่อาศัย คำว่าบ้านอาจมีความหมายรวมถึงอาคารหรือห้องพักที่ใช้พักอาศัยด้วย หรือที่อยู่บริเวณที่บ้านตั้งอยู่ หรือถิ่นที่มีคนอาศัยอยู่ ประเภทของบ้าน บ้านไม้ ส่วนประกอบของบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากไม้ บ้านฟาง ส่วนประกอบของบ้านทำมาจากหญ้าแฝก และบ้านปูน จะใช้ปูนเป็นส่วนผสมในการก่อสร้างบ้านนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของบ้าน บ้านเป็นปัจจัยสี่ที่จำเป็นของคนเรา เป็นที่ที่เราได้ทำกิจกรรมจำเป็นในชีวิตประจำวัน ได้แก่ การกิน การอาบน้ำชำระล้างร่างกาย การนอน และการขับถ่าย ประโยชน์ของบ้านก็จะช่วยเรากันแดด ช่วยกันฝน ช่วยกันลมพายุ เพื่อให้เราได้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะ ห้องต่างๆภายในบ้าน ห้องนอน ห้องนอนมีไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อนร่างกาย สำหรับคนในครอบครัวนะคะ ห้องน้ำมีไว้สำหรับชำระล้างร่างกายและขับถ่าย ห้องครัวมีไว้สำหรับประกอบอาหารและรับประทานอาหาร และห้องรับแขกมีไว้สำหรับรับแขกผู้มาเยือน และไว้สำหรับทุกคนในบ้าน ไว้ได้นั่งเล่นและพักผ่อนกันค่ะ การดูแลรักษาบ้าน เด็กๆสามารถช่วยพ่อแม่ดูแลรักษาความสะอาดบ้าน และบริเวณบ้านให้สะอาดน่าอยู่เสมอนะคะ บ้านของสัตว์ต่างๆ เจ้าแมงมุม บ้านของเจ้าแมงมุมก็จะสร้างใยเพื่อเป็นรังอาศัยและคอยดักเหยื่อ เจ้าผึ้งน้อย จะมีรวงรังผึ้งเปรียบเสมือนบ้าน หลอดรวงต่างๆก็คือห้องนั่นเอง ดังนั้นจึงมีไว้เพื่อเป็นที่อาศัยของตัวอ่อน เจ้ามด มดจะทำรังในดินร่วน มองผิวดินจะเห็นเป็นเพียงรูเปิดเล็กๆ และมีดินร่วนกองอยู่รอบๆของขอบรูเข้าออก เจ้ากระรอกน้อย จะสามารถอาศัยอยู่บนยอดของต้นไม้ ไปจนถึงโพรงใต้ดินได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูขวัญก็ขอให้เด็กๆช่วยพ่อแม่ดูแลรักษาความสะอาดของบ้านของตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ